สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเวฟร้อยสิบไอนะครับคันนี้มีปัญหาก็คือว่ารถล้มมานะครับ เจ้าของเกือบได้ไปเกิดใหม่เลยนะครับ สาเหตุนะครับสาเหตุเนื่องมาจากอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่เลยครับสาเหตุนะครับสาเหตุมาจากว่า วงล้อมันใหญ่กว่าปกตินะครับ มัน oversize นะครับ oversize ใหญ่กว่าปกตินะครับ มันก็เลยทำให้ยางมันไม่ไม่ขึ้นขอบนะครับ อันนี้เป็นยางยางที่ใส่ล้อมานะครับ ยางมันไม่ขึ้นขอบ บริเวณตรงอื่นขึ้นหมดแล้วนะครับ มันจะเหลือไว้นิดนึงนะครับ ที่มันไม่ขึ้นขอบนะครับ แล้วทีนี้ เวลาที่ขี่ไวๆเนี่ยรถมันจะส่ายนะครับ ทรงตัวไม่ได้ทรงตัวไม่อยู่นะครับ ก็เกิดการรถล้มนะครับรถล้มไม่แน่ใจว่าชนกับอะไรนะครับ มันก็เลยทำให้ดุมล้อแตกนะครับดุมล้อแตกแล้วก็โช้คงอเลยนะครับมีโช้คงอเราก็จะได้ทำการเปลี่ยนแกนโช้คใหม่นะครับ อันนี้เราได้ทำการซื้อมาใหม่แล้วนะครับ อันนี้ซื้อมาใหม่แล้วขึ้นขอบได้เป็นปกตินะครับ ของนี้ล้อหน้านะครับล้อหลัง ล้อหลังก็ อันนี้คือผมได้ใส่ยาง เส้นเล็กนะครับยางเส้นเล็กเนี่ยมันเป็นยางล้อเดิมที่ติดรถมาอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่ขึ้นขอบเหมือนกันนะครับ มันก็เนี่ยลักษณะตรงนี้มันจะปิ้นนะครับ เพราะว่าขอบล้อมันใหญ่กว่าปกตินะครับ ยางมันก็เลยไม่ขึ้นขอบนะครับ แล้วทีนี้ เจ้าของรถเนี่ยเขาก็เลยใส่ยางใหญ่นะครับ เพราะว่าอยากให้ยางมันขึ้นขอบนะครับ พอใส่ยางใหญ่ปุ๊บมันก็ไม่ขึ้นอยู่ดีนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้คือแนวเก่านะครับที่ ที่ยางมันไม่ขึ้นขอบนะครับ มันจะเป็นเส้นมันจะเป็น ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็นยางเป็นแนวลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาขี่แล้วมันจะส่ายไปส่ายมานะครับ คนขับบอกว่าก่อนที่จะล้มเนี่ยก็คือทรงตัวไม่ได้เลยนะครับ ขี่ไวแล้วทรงตัวไม่ได้เลย สาเหตุของ คันนี้ก็คือว่าขอบขอบยางเนี่ยขอบล้อเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานนะครับ มันเป็นขอบแต่งนะครับ ขอบแต่งที่เจ้าของคันเดิมเนี่ยคนเดิมเนี่ย ใส่มานะครับ ใส่มาแล้วเจ้าของอีกคนนึงนะครับ ซื้อต่อเป็นรถมือสองมาอีกทีนึงนะครับ ทีนี้มันขึ้นขอบไม่ได้ มันก็เลยทำให้ขี่แล้วรถส่ายไปส่ายมานะครับทรงตัวไม่ได้นะครับ ก็เลยเกิดการรถล้มนะครับ เดี๋ยวล้อหลังอันนี้เป็นล้อหลังนะครับล้อหลังเนี่ยมันยังขึ้นขอบไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปรึกษาช่างใหญ่ดูนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่ายังขึ้นไม่ได้หรือว่าแก้ไขไม่ได้ เราก็คงจะได้ทำการเปลี่ยนวงล้อใหม่นะครับ เปลี่ยนวงล้อใหม่ นะครับ ถ้าเราถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนวงล้อเนี่ย มันก็จะใส่ยางไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นขอบเลยนะครับ ทำทำทุกวิธีทางแล้วมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ นะครับ เพื่อนๆมีวิธีแนะนำยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ